สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียกับข้าวมื้อเย็นกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำทอดมันกุ้งค่ะ เป็นสูตรใส่พริกแกงนะคะ เป็นสูตรที่แม่ของมาม่าเนี่ยทำให้กินเป็นประจำตอนเด็กๆเลยค่ะ ทอดมันกุ้งสูตรนี้เหนียวนุ่มและก็เด้งมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของกุ้งกันค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้กุ้งทั้งหมดประมาณ 650 กรัมนะคะ มาม่าจะใช้วิธีนำมาปั่นค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ให้ทุบตัวเนื้อกุ้งก่อนนะคะ แล้วก็นำมาสับค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้เนื้อกุ้งละเอียดแล้วก็เด้งดีด้วยเหมือนกันนะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยปั่นออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนื้อก็จะเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเตรียมในส่วนของถั่วฝักยาวค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ 60-100 กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมลงไปได้อีกประมาณไม่เกิน 150 กรัมนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปจะทำให้ทอดมันของเราเนี่ยร่วนได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมพริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ทัพพีหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ คนคนคนนะคะ ให้ไปในทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ จนตัวส่วนผสมเนี่ยเหนียวแล้วก็ข้นดีนะคะ จากนั้นมาม่าจะเติมไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ ตัวไข่ไก่จะเป็นตัวช่วยทำให้ทอดมันของเรานะคะ เนื้อขึ้นฟูค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมแป้งข้าวโพดค่ะ มาม่าใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนชา ในสูตรนี้นะคะ เราจะไม่เน้นหวานนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบให้มีรสชาติหวานกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มเติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ ส่วนผสมและเครื่องปรุงมีเท่านี้เองค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ กวนๆๆนะคะ จนส่วนผสมเหนียวนุ่มนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทอดกันนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำนะคะ ไว้สำหรับจุ่มมือค่ะ ให้เพื่อนๆจุ่มมือในน้ำทุกครั้งก่อนที่จะปั้นทอดมันนะคะ จะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แล้วก็ไม่ติดมือนะคะ เวลาปั้นให้เพื่อนๆปั้นทอดมันนะคะ อย่าให้บางจนเกินไป แล้วก็อย่าหนาเกินไปนะคะ ถ้าหนาจะทำให้สุกถึงด้านในได้ยากนะคะ จะทำให้ทอดมันของเราเนี่ยไหม้ก่อนค่ะ ถ้าบางเกินไปก็จะทำให้แห้งแล้วก็แข็งนะคะ การใช้ไฟในการทอดก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ เราจะใช้ในไฟกลางค่อนอ่อนจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อกุ้งเนี่ยมีส่วนผสมของพริกแกงนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยทอดมันของเรานะคะ จะทอดออกมาแล้วสีไม่สวยค่ะ จะดำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอทอดมันของเราเนี่ยเริ่มสุกได้ประมาณสัก 80% ใกล้จะสุกดีแล้วมาม่าก็จะใส่โหระพาลงไปค่ะ แล้วก็ทอดไปพร้อมกันเลยนะคะ ทอดจนกว่าตัวทอดมันของเรานะคะ กับใบโหระพานี่กรอบดีค่ะ พอใบโหระพานะคะ เปลี่ยนสีแล้วก็กรอบได้ที่แบบนี้แล้วก็ตักขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูความนุ่มเด้งของทอดมันกุ้งของเรากันก่อนค่ะ เนื้อก็จะหนานุ่มนะคะ แล้วก็เด้งด้วยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ